วิเชียรบ้านทุ่งเฮ วิเชียรบ้านทุ่งเฮ วิเชียรบ้าน
วิเชียรบ้านทุ่งเฮ วิเชียรบ้านทุ่งเฮ เมื่อรัก พี่ถูกลอยแพ ดวงมันเลยแย่กันใหญ่ อก จะแทบตายเมื่อรักพี่พายเมื่อใจเป็นแผล ซึ่งแล้วคนดีน้องปล่อยรักพี่ลอยแพ เลยหันหลังไม่แลได้ยินแตรสีตรอง เมื่อรัก พี่ถูกหลอกลวงน้ำตาแทบร่วงแทบหล่น นี่แหละคนหนอคนทิ้งรักพี่หล่น เลยน้อง ก่อนบอกใจเดียวน้องกลับไม่เลี้ยวมามองเอาแค่นี้พอนะครับร้องไม่เป็นและยังอยากจะร้องนะครับคุณผู้ชมครับผมไม่ใช่นักร้องมืออาชีพ นะครับเป็นแค่นักร้องลองใหม่แค่นั้นเองชมบรรยากาศในสวนโรงสวนนะครับซึ่งปลูกอยู่ในโรง
เราจะไปนะครับ
บัตเตอร์นัทนะครับเราจะไปชมพร้อมๆกันครับ นี้ผมอยู่ในโรงเรือนของ ฟักทองบัตเตอร์นัทนะครับบัตเตอร์นัทนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งคุณสมบัติของบัตเตอร์นัทนี้เท่าที่สืบค้นมา ต้นกำเนิดก็อยู่ที่เมืองสโต มลรัฐเมสซาชูเซตส์ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ ชาวออสเตรเลียชาวนิวซีแลนด์รู้จักกันในนาม ชื่อว่าฟักทองบัตเตอร์นัทนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับส่วนสรรพคุณของฟักทองบัตเตอร์นัทนะครับ ก็ เขาบอกว่าทานแล้วทำให้ผิวพรรณดีผิวพรรณผ่องใสช่วยฟื้นฟู สภาพผิว ให้ลดรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าของเนื้อหนังสรีระ บำรุงสายตานะครับเหมาะสำหรับผู้ที่กำลัง ลดน้ำหนักนะครับแล้วก็มีคอเลสเตอรอลนะครับมีคอเลสเตอรอลสูง ไขมันต่ำแล้วก็มีกากใยอาหารสูงมากทีเดียวนะครับนั่นคือสรรพคุณนอกจากนั้นลดคอเลสเตอรอลนะครับใน เส้นเลือดได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นสรรพคุณนี้ยอดมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ วิธีรับประทานของบัตเตอร์นัทนะครับคุณผู้ชมครับวิธีรับประทาน เขาบอกว่าปอกเปลือก นะครับหรือไม่ก็ไม่ต้องปอกก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ชอบในการรับประทานปอกเปลือกหรือไม่ปอกก็ได้ ล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็ผ่าครึ่งนะครับผ่าครึ่งก็จะออกเป็นสีเหลืองๆนะครับ ผ่าครึ่งแล้วก็ใช้ช้อนขูดไส้กลางที่อยู่ตรงกลางนะครับออกให้หมด จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นๆนะครับชิ้นใหญ่ๆใส่ถาดอบ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆใส่ถาดอบแล้วก็ นะครับ หรือใช้ เทน้ำมันมะกอกลงไปสักนิดหนึ่งแล้วก็ใส่พริกไทยนะครับอบไฟแรงๆประมาณ 15-20 นาที จนกว่าจะนิ่มนะครับจนกว่าจะนิ่มหรือนะครับหรือทานได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วหรือเอามาผสม กับ มันฝรั่งบดก็ได้นะครับเอามาผสมมันฝรั่งบดก็อร่อยนะครับกินแล้วพรีกลมัดสุงไม้อริดอยนะครับหรือจะทำซุปแกงเลียงนะครับ ทำเป็น ผัดก็ได้นะครับหรือจะลวก ก็สุดแล้วแต่ที่จะแปรรูปนะครับแปรรูปได้หลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นอุดมไปด้วยโภชนาการนะครับซึ่งหัวใจเราไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่สวนคุณเดโชสงเดช หมู่ที่ 11 บ้านไอ้สีหรือบ้านอีมอนนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจที่จะสั่งซื้อ ทางเฟซทางไลน์หรือจะมารับที่สวนนะครับติดต่อล่วงหน้าก่อนที่คุณเดโชสงเดชที่หมายเลข 0807003936 ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่หน้าจอนะครับ 0807003936 นะครับในขณะที่ถ่ายทำคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ วันที่ 19 เมษายน ปีพุทธศักราช 2566 วันที่ 19 เมษายน ปี 2566 นะครับซึ่งขณะที่ถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้นะครับก็ ผลไม้ฟักทองบัตเตอร์นัทตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับถ้าท่านต้องการชมคลิปนี้ต้องการที่จะสั่งซื้อเอาไปผัดไปทอดไปอบนะครับไปนึ่งทานนะครับเพราะว่ามีโภชนาการสูงนะครับมีแคลเซียมมีธาตุเหล็กมีแมกนีเซียม สูงมากทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นมีใยอาหารโดยเฉพาะวิตามิน A วิตามิน A หรือวิตามิน C นะครับมีแมงกานีสโพแทสเซียมนะครับใยอาหารเยอะทีเดียวนะครับนั่นคือสรรพคุณของฟักทองบัตเตอร์นัทนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ ครับสวัสดีครับคุณเดโชสงเดชนะครับสวัสดีครับคุณเดโชครับ
ครับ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 สวัสดีครับ
ผลไม้ที่คุณเดโชปลูกอยู่ในขณะนี้นะครับชื่อจริงๆเขาเรียกว่าอะไรครับ
เป็นบัตเตอร์นัทครับ
บัตเตอร์นัทนะครับใช้เวลาปลูกแบบไหนยังไงครับ
ระยะการปลูกก็ประมาณ3 เดือนครับ
3 เดือนเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็ปลูกกับเมล็ดหรือว่าแบบไหนครับเพาะเมล็ดก่อน
ครับ ครับครับ พอเมล็ด
เพาะเมล็ดเป็นต้นกล้า
ครับครับ
แล้วมาปลูกแล้วใช้ปุ๋ยอินทรีย์
ครับครับ ผมรวมผสมกับเคมีครับ
ผสมกับเคมี
ครับครับ
นะครับแล้วทำไมต้องมีโรงกั้นอย่างนี้ครับเป็นเพราะอะไรครับ
เมื่อก่อนผมปลูกผักสลัดใน
อ๋อปลูกผักสลัดนะครับก็เลยโรงนี้ก็ใช้ประโยชน์ได้
โรงนี้ครับครับ ครับ ครับ
ถ้าสมมติว่าไม่ใช้โรงนี้มันจะมีปัญหาเรื่องศัตรูพืชไหมครับ
ครับปลูกข้างนอกก็แน่นอนครับผมก็เคยปลูกข้างนอกอยู่ครับ
อ๋อเมื่อก่อนเคยปลูกแล้วก็มีปัญหาเยอะแยะ
ครับมันก็มีตัวไปมันปกติ
อ๋อ ครับ
แต่เพียงเรา
3 เดือน
ข้างในนี้เราไม่ต้องใช้พวกสารพิษนะครับ
อ๋อไม่ต้องใช้สารพิษครับคุณเดโชครับ3 เดือนเก็บเกี่ยวผลผลิตนี้ ในโรงนี้ทั้งหมดกี่ต้นล่ะครับโดยประมาณ
ในนี้ทั้งหมด350 ต้นครับ
350 ต้นต้นหนึ่งเป็นเก็บไว้ประมาณกี่ลูกอะครับ
ครับ รอบนี้ผมไหวค่อนข้างจะเยอะ3 ถึง 4 ลูก
3 ถึง 4 ลูกต่อ1ต้น
ครับครับ
อ๋อแล้วครับ
มันพอดีมันมีความสมบูรณ์สูงก็เลยไหวปกติจะไหวสอง
อ๋อความสมบูรณ์สูงนะครับแล้ว ตลาดนี้ไม่ทราบว่ามีพ่อค้าแม่ค้าติดต่อมาหรือยังเอาไปขายที่ไหนยังไงครับ
ผมจะขายเฉพาะที่นี่อย่างเดียวครับ
ขายเฉพาะที่นี่
ครับ
หมายถึงว่าคนก็รู้จากเฟซจากไลน์ประมาณนี้
ครับผม
นะครับพ่อค้าแม่ค้าก็จะมารับจากที่นี่
ครับครับครับ
นะครับอ๋อครับ ก็การดูแลนี้ดูแลยังไงบ้างอะครับ
ก็เหมือนปกติโดยทั่วไปที่เราปลูก ฟักทองเนี่ยแหละครับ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 
อ๋อมันปลูกฟักทองเพราะมันเป็นตระกูลฟักทองอะนะ
ครับครับ
อ๋อครับ
บางคนเขาก็เรียกว่าเป็นฟักทองญี่ปุ่นนะ
ฟักทองญี่ปุ่นโลกหนึ่งประมาณกี่กรัมมากับถึงโลไหมโลกที่สมบูรณ์
ครับ แต่นี่มัน ลูก ปกติของเขาจะไม่ ประมาณครึ่งกิโลครับประมาณครึ่ง
อ๋อประมาณครึ่งกิโลนะครับ
ครับครับ
ราคาเกรด A เอาแยกเป็นเกรด
เกรดเอ60 บาท
A กิโลละ60 บาทคุณผู้ชมครับเกรด
ก็
B 50 บาท
50 บาท40 บาทครับ
50 40 ถึง 50เกรด C ก็ต่ำลงมา
มันเริ่มตั้งแต่60แล้วก็50 40
อ๋อ60 50 40 เกรด A B C
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมได้ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้พ่อค้าแม่ค้าหรือคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะซื้อติดต่อได้ที่เบอร์ครับบอกเบอร์หน่อยครับ
080
ติดต่อครับคุณผู้ชมครับ080
700
700
3936ครับ
3936นะครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่หน้าจอแล้วคุณผู้ชมสามารถที่จะกด สั่งตรงกับเจ้าของสวนได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณเจ้าของสวนไว้ณโอกาสนี้นะครับคุณเดโชครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้ช่วยกด Subscribe และก็กดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียวครับ